สวัสดีครับ ผมเพชรนะครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Music Lesson EP ที่ 3 นะครับ ก็ EP นี้นะครับก็จะอธิบายต่อเลยกับแบบฝึกหัด Lip Slur นะครับ แล้วก็ Fingering นะครับ การซ้อมนิ้วเนี่ยสำคัญมากที่จะซ้อมบ่อยสุดคือ chromatic ครึ่งเสียงครับ บางคนกังวลเวลาเปลี่ยนนิ้วแล้วแบบ เสียงไม่เท่ากันพยายามเป่าลมให้ตรงๆก็ EP นี้นะครับก็จะอธิบายต่อเลยกับแบบฝึกหัด Lip Slur นะครับ แล้วก็ Fingering นะครับ Lip Slur นี่ก็คือการเปลี่ยนเสียงนะครับ โดยไม่ใช้ลิ้นนะครับ ใช้แค่ลมกับปาก เปลี่ยนโน้ตหรือขั้นคู่ต่างๆนะครับที่กระโดดหรือว่าห่างกัน ส่วน Fingering นะครับก็คือนิ้วนะครับการควบคุมนิ้วต่างๆ เวลาเราเล่นเพลงใช่ไหมเพลงหนึ่งเนี่ยก็มีโน้ตมากมายหลายชนิดเลย เราต้องกดนิ้วเนี่ยให้สัมพันธ์กับปากเรานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับวันนี้ก็อยู่กับน้องเก่งเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ
เริ่มกันเลยไหมครับ
ได้ครับ
ก็จะ Lip Slur นี้ผมมาใช้ก็คือ metronome กับเจ้า tuner ครับ เพราะว่า Lip Slur เนี่ยมันมีสิทธิ์ค่อนข้างที่จะเพี้ยนง่าย เพราะว่าการเปลี่ยนเสียงโดยไม่ใช้ลิ้นเราใช้ปากอย่างเดียวเนี่ยในการควบคุมเสียงต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ความยากของการ lip slur เนี่ยคือการไม่ใช้ลิ้น ฉะนั้นมันจะเหลือแค่ปากกับลม พอเหลือแค่ปากกับลมแล้วเนี่ย พอเราเปลี่ยนเสียงอ่ะด้วยความที่มันเปลี่ยนยากเราจะผลักลมเยอะเกินไปทำให้เกิดแบบว่าเสียงที่เป็นเสียงสกปรกขึ้นมาแบบตาฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยระวัง
ครับผม
สบายๆเหมือนเป่าลมมาปกติเลยโอเคนะครับ
ได้ครับ
เรามาเริ่มจากทีกับฟาเลยกัน
ได้
ทีไปฟา 1 2ดีเลยต่อไปขึ้นไปครึ่งเสียงครับ ตัว B 1 2 โอเค ที่ผมพูดว่าคิดถึงการ long tone ไว้เนี่ย ท่านไหนที่ยังไม่รู้ก็สามารถย้อนไปดู EP 2 ได้นะครับ การ long tone เนี่ยก็เอามาใช้ด้วยก็ได้ ควบคู่กัน
ครับ
ทำให้เสียงนิ่งขึ้นเห็นนะ เตือนเหมือนกัน หายใจให้มันคงที่ speed ลม หายใจเยอะๆ หายใจเต็มๆ 2 คือให้เป่ามัน long tone ยาวๆโอเคนะ การ lip slur เนี่ยเวลาซ้อมเนี่ยก็ซ้อมใน harmonic series ของเครื่องตัวเอง ช่วยให้ตัวที่เรากดเหมือนกันแต่เสียงต่างกันเนี่ยทำให้เสียงเหล่านั้นมันตรงมากยิ่งขึ้น เวลาเปลี่ยนเสียง smooth มากขึ้น เรียบเนียนมากขึ้น lip slur นี่สำคัญมากในการเปลี่ยนในการซ้อมนะครับ
ใช่ครับ
ต่อไปนะครับแบบฝึกหัดต่อไปเลยคือโด โด ซอนโดอย่างนี้ครับเดี๋ยวลองสังเกตครับว่าน้องเนี่ยน้องเก่งเขากดยังไงบ้าง แล้วเสียงเนี่ยเปลี่ยนไหม1 2 Lip Slur เนี่ยมันจะคล้ายๆกับการเป่า mouthpiece อย่างหนึ่งที่พูดไปใน EP 1 ก็คือการ
การ เป่าสไลด์
คล้ายๆกันนะ lip slur เนี่ยการเปลี่ยนเสียงเหมือนกันนะครับ <coughs> โดซอนโดนะครับ เห็นไหมครับมันผ่านทุกคลื่นเลยฉะนั้นการที่มาเป่าเมาส์เนี่ยโดยการสไลด์เนี่ยพอไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะเริ่มมีความคุ้นชินกับการเปลี่ยนคลื่นความถี่ที่ปากนะครับโดยไม่ใช้ลิ้นซึ่งเวลามาซ้อม lip slur เนี่ยเวลาเราซ้อมควบคู่กันไปเนี่ยมันสามารถทำให้ง่ายขึ้นทีนี้ลองเป่าเมาส์ก่อนแล้วค่อยเป่า slur ไล่ลงนะ1 2โอเค1 2ถ้าพี่ๆน้องๆเนี่ยสังเกตฟังดีๆเนี่ยการเปลี่ยนเสียงเนี่ย smooth มากขึ้นเป่าเครื่องเนี่ยเหมือนปกติเป่าเมาส์เนี่ยก็คือเหมือนคูณ2เลยความเหนื่อยใช่ไหมเพราะมันไม่มีแรงต้านอะไรช่วยเราเลยเสียงเนี่ยมันก็ไม่มีเครื่องที่ช่วยแบบว่าถ้าเป่ามาจะเป็นเสียงนี้เมาส์นี่คืออยู่ที่เสียงในหัวและการควบคุมกล้ามเนื้อเลยการซ้อมนะครับคือแน่นอนอยู่แล้วคำว่าซ้อมเนี่ยคือซ้อมในสิ่งที่เรายังทำไม่ได้อย่าไปเขินอย่าไปอายนะว่าเอ้ยเป่าไม่ได้แล้วไม่ต้องซ้อมไม่ได้สงสัยไหมครับ
ใช่ครับ
lip slur
มีครับผมอยากรู้ว่าเวลาเป่าเนี่ยบางทีบางคนอย่างเงี้ยครับเป่าไปแล้วลมมันไม่พอครับสามารถหายใจกลางคันได้ไหมหรือว่าต้อง ทำพยายามให้ลมมันพอครับ
คือ มาได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่ถ้าพี่แนะนำเลยอย่างแรกคือหมดแล้วหายใจถ้าลมหมดเนี่ยแล้วหายใจคือพยายามให้มันมากข้ามก่อนหายใจให้มันข้ามสักตัวสองตัวไปก่อนเช่นทีฟ้าทีฟ้าพยายามให้สักสองตัวอย่างพี่ว่าศักยภาพของคนเราเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะกับการฝึกลมที่ผ่านมาเนี่ยก็เอามาใช้ก็จบไปแล้วสำหรับแบบหัด slur นะครับค่อนข้างครอบคลุม
ขอบคุณ
นะ
ครับ
ก็อยากจะฝากน้องๆครับเวลาไปซ้อมนี่ก็ใจเย็นๆครับ slur เนี่ยค่อนข้างที่จะ sensitive ง่ายเลยค่อนข้างที่แบบ เพี้ยนง่ายมากพยายามซ้อมกับ tuner นะนี่พี่ก็เปิด tuner ไปด้วยไม่งั้นมันจะเพี้ยนได้ต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกหัด Fingering พี่จะให้ความสำคัญอีกอันหนึ่งเลยเพราะว่า ด้วยเครื่องบาสเนี่ยนิ้วน้อยมากถ้าเทียบกับ woodwind หรือเครื่องลมไม้นะครับและด้วยความที่นิ้วมันน้อยเนี่ยเปลี่ยนเสียงอ่ะอย่างหนึ่งเนี่ยนิ้วหนึ่งเนี่ยมีเป็น 5-6 เสียงเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมกดพร้อมกันอย่างนี้ก็เป็นอีกเสียงได้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยการซ้อมนิ้วเนี่ยสำคัญมากที่จะซ้อมบ่อยสุดคือ chromatic ครึ่งเสียงครับหรือว่าเปลี่ยนเสียงครึ่งเสียงแค่ตาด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 า แล้วก็เนี่ยที่ให้พี่ให้เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแค่ครึ่งเสียงเนี่ยพยายามอย่าเปลี่ยนลมเยอะ เพราะครึ่งเสียงเนี่ยมันแทบจะลมจะเท่าเดิมด้วยซ้ำแค่เปลี่ยนนิ้ว
ใช่ครับ
อย่าไปกังวลนะครับเวลาเปลี่ยนนิ้วบางคนกังวลเวลาเปลี่ยนนิ้วแล้วแบบ เสียงไม่เท่ากันพยายามเป่าลมให้ตรงๆ พี่แทบจะใช้ลมเท่าเดิมเลย แค่เปลี่ยนนิ้ว ตัว E flat ไปดีนะ 1 2ดีเลยแบบฝึกหัดเมื่อกี้นะครับ สามารถใช้ได้กับทุกคีย์เลยเปลี่ยนทุกบันไดเสียงได้เลยซ้อมยากๆก็ได้ซ้อมนิ้วที่ยากๆนิ้วที่เราไม่ถนัดอย่างเช่นอย่างพี่เนี่ยพี่มีปัญหาคือนิ้วก้อยเนี่ยพี่ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ด้วยความเป็นเด็กอ้วนน่ารักน่ารักเนี่ยพี่ต้องไปฝึกนิ้วก้อยโดยการเป่าตัวที่มันเป็นนิ้วก้อยตัวที่โดนนิ้วก้อยบ่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆให้นิ้วก้อยมีเกิดแบบให้มีกล้ามเนื้อมากกว่านิ้วอื่น เห็นนะ
ครับ
ต่อไปครับเป็นแบบฝึกหัดที่พี่ใช้เหมือนเดิม F ถึง B เป็น chromatic มันจะมีทั้งหมดกี่ตัวเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
1 4 5 6 7 7ตัวแต่ต้องเป่าให้ลง1ซึ่งเขบ็ต2ชั้นเนี่ยจะเป็น4 4 4ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่แต่ถ้าเราบวกลบกันแล้วเนี่ยมันจะพอดี ลองดู1 2ขึ้นบ้าง การซ้อม fingering อะโน้ตที่มันเสียงที่มันไม่ลงตกอะแต่เราเอาไปอยู่ตกอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้เราแบบมีสติในการซ้อมมากขึ้นอันนี้ก็สามารถไปต่อยอดไปซ้อมต่อได้คราวนี้ต่อมา fingering ซ้อมก่อนเลยได้บ้างตัดลิ้นจำได้ไหมเอาตัดลิ้นมารวมครับทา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 อันนี้เปลี่ยนนะอันนี้ปรับเป็น
ได้
chromatic เลย1ถึง octave
ครับ
รอบแรกจะเป็น slur ก่อนรอบที่2จะเป็นตัดลิ้น
โอเคครับ
1 2 3 ต่อไปตัดลิ้น 1 2สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่เรา slur นิ้วเรากระตุกตอนที่เราตัดลิ้นลิ้นเรากระตุกเนี่ย fingering นี่สำคัญเวลากดเนี่ยถ้าเรากดไม่สัมพันธ์กันเนี่ยแน่นอนว่าอาการกระตุกนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับการลื่นไหลในการบรรเลงเนี่ยหรือเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย มันติดติดขัดขัดแน่นอนเราต้องซ้อมพวกนี้ครับเพื่อที่ไปเป็น basic มีความพร้อมในการเล่นเพลงต่างๆเวลาพี่ซ้อมนิ้วอ่ะอย่าซ้อมแค่กดแค่นี้นะครับเวลาซ้อมกดไปอย่างนี้เลยเวลาจะได้มีแรง เห็นนะเวลาซ้อมเวลาอะไรจบไปแล้วครับกับ EP ที่3นะครับก็เป็นแบบฝึกหัดที่ผมรวบรวมมาที่ผมใช้ครับแทบทุกวันเลยก็ได้ครับเป็นการซ้อมเป็นการวอร์มเนี่ยก่อนที่จะไปเล่นเพลงจริงๆนะครับก่อนที่เราจะไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับแบบฝึกหัดต่างๆที่ให้ไปนะก็คือสามารถนำไปต่อยอดและพัฒนาได้นะครับสิ่งสำคัญคือเวลาซ้อมเนี่ยพยายามนะครับถ้าเรามีมือถือเนี่ยพยายามอัดเสียงหรืออัดคลิปตัวเองไว้ซ้อมแล้วก็ฟังที่เราซ้อมไปแล้วมาทบทวนว่าเราซ้อมอะไรไปบ้างเสร็จเรียบร้อยนะครับกับการแนะนำแบบฝึกหัดต่างๆก็ EP หน้านะครับจะเป็นการเตรียมตัว นะครับเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยมหิดลนะครับว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างนะครับ EP นี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ถ้าผมจะสอบเข้าเงี้ยครับต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ การเตรียมสเกลเงี้ยครับผมอยากรู้ว่าจะซ้อมสเกลยังไงเพื่อเตรียมไปครับเพลงสอบที่จะเข้ามาสอบนะสองเพลงเนี่ยครับควรเลือกแบบไหนให้กรรมการชอบครับแล้วอย่างเวลาสอบอย่างเงี้ยครับอยู่ในห้องสอบเนี่ยมันจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับอยากรู้จักเจ้าทูบ้ามากขึ้นนะครับหรือว่าเครื่องบาสหรือเครื่องลมทองเหลืองนะครับก็สามารถติดตามได้ใน Music Lesson นะครับจากช่องทาง Mahidol Music Channel นะครับผมขอบคุณมากครับ